มาอีกแล้วครับ ไป เข้าหมายดีกว่าครับ ไปครับเข้าหมาย วันนี้เราจะเลาะข้างล่าง ไม่น่าจะขึ้นถึงต้นน้ำ แล้วรอบหน้าค่อยมาต้นน้ำ นี่ไม่ได้มานาน สามอาทิตย์ครับอ่ะดูผลงานดิวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่า ไป เข้าหมายกันดีกว่าครับ มีลูกก็มีแม่หรือเปล่า เจอคอกนึง แปะกองไม้อยู่ข้างล่าง มันลูกดี สีสีเนี่ย สีคม ไม่ออกมาแล้วเนี่ย บัตรโท ไม่ไม่น่าออก โอ้ โอ้ ใช่ป่ะ ใช่ด้วยแม่มันนะ ใช่ด้วยเลยลองท่วมเลย โอ้โอ้ ไม่ได้ปลาเลยปู มันจะอยู่กับที่ ขยับไปแล้ว โอ้เกือบใช่ เกือบใช่ ก็จิบอยู่นะ ก็จิบอยู่นะ ตามต่อ มันก็ว่ายทวนฝนทวนลมแล้วกัน อ่ามึงฉลาดชิบหาย ฉลาดเป็นกฎ โอ้ติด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  มันต้องมีสักดอกหนึ่ง ต้องมีสักดอกนึง โอ้ย สู้ทนฟ้าทนฝนเลย ได้แล้วไปกลับบ้านดีกว่า โอ้ มันจะได้ อืม เป็นกันเหนื่อยเลย อ่ะ เดี๋ยว ปลดปลาก่อน โอ้ประมาณสี่โลเนี่ยได้อยู่ สี่ วัด อึ๊บ เจ็บ ดู โอ้ย กูจะปลดเบ็ด ต้องได้สักทีหรอกวะ ตามจนได้อะ สี่โลไม่ขาดกูว่าแล้วไทย ยังไงก็ได้แล้วครับ สำเร็จวันนี้ ของนี้มันคือลอยๆ ของลอยๆก็ลองไปดู ลอยรีวะ ลอยรีกระสูบไม่เข้าวะ กระสูบขึ้นต้นน้ำหมดแล้ว นู่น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  นู่น โอ้ข้างในก็มี นั่นน่ะนะ ข้างในพ่อแดงๆเลย อ๋อแดงแป๊ดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมีตะข่ายข้างนั้นเลย มันก็อยู่กับที่วะ โอ้ ข้างหน้าเลย ข้างหน้าเลย จะออกเหรอ อืม แล้ว แล้วโอ้โหมีเบาเว้ยมีเบาเว้ย มีเบาเว้ย สังขยาจัดการเลยสังขยา สังขยาจัดการเลย โอเคกลางน้ำกลางน้ำมันหนีมันนี่เหรอ อืม อืม หนีมันนี่เหรอ มา โอ้ยหลุดหามือ หลุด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  ไม่ติดติดนิดเดียว ฟองท่วมเลยนะ เนี่ยแม่เจ็บดุแล้วแม่เจ็บดุแล้ว โอ้โห เดี๋ยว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 รู้จัก ตึกแล้วหนึ่งตึก หนึ่งตึกแล้ว อือหือ เดี๋ยวเจอลูกสังขยากู สองรอบแล้วนะโอเคตาม มา ได้เวลาขึ้นแล้ว ใช่เหรอ ใช่ไปไกลมากเลยนะ อืม ติด ติด ลูกสังขยากูนะ เจอสังขยา เฮ้ย อย่างวะ โอ้ มา ลูกสังขยา เสร็จตัวหนึ่ง เจอลูกสังขยา โอเคปลดปลาแป๊บนึงครับ โอ้ไม่ใหญ่สามโลนี่นะ โอเคครับตัวที่สอง เดี๋ยวตามอีกหน่อยก่อน มีตัวตัวใหญ่ โอเคครับ ครับลูกสังขยา สังขยาดาวดิฟ <laughs> ได้ตัวแล้วครับทำงานได้แล้ว หนึ่งแต้ม โอเคครับ อ่ะดูครับบรรยากาศ น้ำนิ่งทั้งหนองครับ เรียบปานกระจก โอ้ยได้อย่างนี้ดีวะ โอเคครับเดี๋ยวตามอีกหน่อยนึง เดี๋ยวจะกลับบ้านละ ไปดูต่อครับ ถึงฝั่งแล้ว เดี๋ยวเก็บของก่อนครับเดี๋ยวเอาปลาให้ดู กลับมาครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม